แล้วยังไม่มีรูปหมู่เลย
ตรงบันไดขึ้นนี่ละมั้งเนี่ย
วัดพระธาตุลำปางหลวงถึงแล้วจ้า
เดี๋ยวมาถ่ายตรงแถวด้านหน้านี่ก็ได้ค่ะ ให้เวลาถึง 2:30 ขึ้นชื่อก็คือข้าวแตนน้ำแตงโมนะคะ
ไปไหว้พระค่ะ
มีพระธาตุลำปางหลวงนะคะ คนอื่นเขาไปจะกลับแล้วพรเพนเพิ่งขึ้นเพราะว่าพอดีนัดเจอเพื่อนที่เคยไปเที่ยวตุรกีด้วยกัน เขาเป็นคนลำปาง
โอ้ตั้ง 30 กิโลอุตส่าห์ขับรถมานะ
ไม่ได้เจอตั้ง 3 ปีนะ
โอ้น่ารักมากเลยเดี๋ยวไปกรุงเทพไป
แล้วมารอเราตั้งเป็นชั่วโมงอ่ะ
เดี๋ยวพาเขาไปคาเฟ่พาเขาไป
ใช่ เพนอยากพาไป อะไรตลาด คลองบางหลวงแล้วก็อะไรนะ ตลาดคลอง ตลาดบ้านไม้ชายคลองอ่ะ แล้วก็ไปคาเฟ่ทักที่นึงไงแต่ว่าไม่รู้เขาจะมี
คอนโดลูกเขาก็อยู่แถวบ้านพี่ตลาดภูไม่เป็นไร
เขาไม่รู้จะมีเวลาแบบ
ไปรับเขาที่คอนโดบ้าน
เที่ยว
คอนโดลูกเขาแล้วก็พาไปเที่ยวใกล้ๆบ้านพี่แหละ ร้อน
คุณรู้จักกันที่ไหน
เพิ่งจะมาค่ะเนี่ยมาไหว้พระหน่อยค่ะ
แม่ ไม่บอกจะได้
ตอนนี้ยังไม่
ถ้าใครที่จะมาทำบุญถวายถ้าคนเราได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอากองไว้ที่ไหนได้ทั้งเสียบ้านทั้งอะไร ไป
ยังจะต้องไปแหลมฉบังไปเจอน้องคนนั้นอีกรอบหนึ่ง
เก่าดูเก่ามากเลย ทุกส่วนเลยทั้ง พระเจดีย์ แล้วก็ศาลาทุกศาลา แบบเก่าแก่มากอะ แต่ดั้งแต่เดิมเลยนะเนี่ย แล้วเขาเปิดเพลงแก้วหน้าม้า
มาเจ็ดถุงเอาพี่พรมาส่งออกไปส่งพุ่น5 ถุงมาเข้ามานี่2 ถุงแล้ว
พระธาตุเป็นโลหะทั้งองค์เลยนะ เป็นแบบโลหะทั้งองค์เลย หรือว่าเอาโลหะมาแปะข้างนอกก็ไม่รู้ เป็นโลหะครูป้อม
ฮะ
พระธาตุอะ
โลหะ
เอาโลหะมาแปะอะ เห็นไหมเอาโลหะเป็นแผ่นๆ
ก็ว่ามองอยู่แล้วว่าเจ้าทองสำริดอ๋อโลหะเลย
ก็นั่นแหละก็โลหะก็ทองกับไอ้สำริดไง สำริดแต่ไม่ใช่สำริดคือไม่ใช่ทองไม่ใช่เหรอ สำริดคืออะไรอะ
สำริด
สังกะสีบวกเงินบวก ทองแดงใช่ไหม จำไม่ได้
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บริเวณด้านนอก พระธาตุนะคะที่เป็นกำลังจะไปห้องน้ำ ก็ เป็นป่าร่มรื่น ดูต้นโพต้นนี้สีชมพูอ่ะ อาคารเขาเก่าแก่หมดเลย ขายวัตถุโบราณหรืออะไรอ่ะพระแก้วมรกต พระสำคัญจังหวัดลำปาง อ๋อ ก็คือให้เช่าพระแล้วก็มีพระแก้วมรกต แล้วก็มีวัตถุโบราณ ดาบส หริพันชัยหริกันชัยเจ้าพ่อกลุ่มกัน
แบงค์20แบงค์100
แบงค์จีน
แต่ว่าน่าจะพูดไม่กี่ปีเพราะว่าอันนี้มัน
ใกล้ประมาณ
แบบเป็นคน
โอ้โห
มีขาจีน
เป็นภาษี
กาโถ ศิลปะจีน อันนี้คนโท น้ำ คนโทจริงน้ำตัน แล้วก็พระ น่าจะเป็นพระแก้วองค์จริง อันนี้น่าจะเขาเรียกสลุงใช่ไหมล่ะ
อันนี้มันคนละสี
วัตถุโบราณพระโบราณ ของสมัยเชียงแสน อันนี้หีบทำตู้พระไตรปิฎก เป็นโลหะนะคะเนี่ย เก่ามากเลย
เนี่ยเอาเป็นทำอย่างนี้ก็ได้
แต่ว่า พระขันหรือว่าดาบนี่สรีกันชัยเจ้าพ่อกุมพันนี่ พระราชวชิรศรีมาภรณ์ ดูยังใหม่อยู่ อันนี้พระครูมหาเจติยาภิบาล ครูบาถาถาวโร
ไม่มีแรงหมดแล้ว
โอเค เพราะตรงนี้อีกสอง
นะ แต่เขาโอนไม่ได้นะ
ดู นี่หลังคารั่วแล้วนี่เขาเอาถังมารับน้ำ
เราเนี่ยเอาตรงนี้ไปเนี่ย
มีผ้าโบราณเยอะมาก นี่มีแบบผ้าฉายแบบเหมือนสลักหินนะ สวย วัดเก่าแก่จริงๆ พระเจ้าพระพุทธเป็นพระประธาน แต่ไม่เห็นโบสถ์อ่ะนี่ถือเป็นโบสถ์อ่ะ
ออกนะครับด้านตะวันออกนี้จะเป็นผ้าห่มองค์พระธาตุนะครับ ผ้าห่มนี้เราจะได้ถวาย พระธาตุลำปางหลวงกฟร จากองค์พระธาตุลำปางหลวง หากท่านใดที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญในการถวายพระช่วยกันทำบุญร่วมสร้างตักบาตรร่วมกัน เรามาสร้างกุศล
เอาไปเร็วสุภชัยส่งรูปเยอะแล้วตึ้งตึงตึ้ง
รถจอดตรงไหนก็ไม่รู้
นู่นไปทางนู้นอ่ะ ทางขวามือนู่นอ่ะ
ถ่ายรูปกับรถม้า ติดพระธาตุลำปางหลวง คนละ10 บาทเท่านั้นเองนะคะ น้องยืนตากแดดร้อนๆเลยเนี่ย เยอะมาก
แต่แลนนี่น่าไม่เอา
ฝั่งนี้ดีหน่อยนี่ได้ร่ม
ถ้าจับเปลี่ยนขายบ้าน
ได้อยู่ในร่ม
หนองลายด้วย
ตรงนี้ก็เป็นตลาด มีถ้วย กาไก่อะไรแบบเนี้ย เมื่อกี้เห็น3 แพ็คร้อย3 แพ็คร้อยแล้วก็มีลานพระรูป พระธาตุก็ใหญ่เหมือนกันนะพูดถึงบริเวณอ่ะ มีประตูด้านข้างตรงที่จะมาขึ้นรถก็มี โอ้ยสวยด้วยเนี่ยดูดิ ฝั่งนี้ก็สวย เดินเลยม้ามาอีกนะคะ ข้างในเป็นพระพุทธรูปทองคำ